ได้เลยไม่ไมย่งยังรับใจรับใจอยู่ับใจอยู่คีว่าจะมาานั้นที่หรอบอ้าอยากกินเขาไปก็้าวมาแบบเมื่อกี้มัน็นรู้แบบ ตอนะทำออกมาจากตื้นหัวใจครับเต็มที่รับนะครับนี่ครับผมเพราะผมเป็นงานปั้นมือครับมันจะไม่ค่อบไปทแบบผู้ลก็ปั้นมือกันทุกคนนะอันนี้ของผมเป็นเหมือนแบบธรรมดาเนีแต่เป็นธรรมดาที่แตกต่างกันผมผมคือตัวอย่างของคำว่าศิลปะไม่มีขอบเขตครับ มีชื่อทุกคนในภาษาญี่ปุ่นพีพีเอ็มเขียนได้ครับอันนี้พ mm ีพีเอ็มคูโชกุนโยชิพีคิตันแล้วเหมือนกันทุกคนเลยมันดีเป็นหมดเลยนะครับไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกก็ได้ครับ ในการสนับส,สนสุนนะครับที่ School of Ceramic by Pottery Play นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยสำหรับผู้ชมที่ดูคลิปเรานะครับก็รับสิทธิ์โปรโมชั่นพิเศษนะครับมา1ปี1น,นะครับผมไาม่ว่าจะเป็นคอร์สปั้นมือปั้นบนแป้นหมุนเหมือนเราแล้วก็หรือแบบดูโอเทคนิคแต่ถ้ามาเป็นกลุ่ม6คนขึ้นไปเนี่ยาทางโรงเรียนนะครับมีส่วนลดให้10%ครับผม,มรับสิทธิ์ง่ายนะครับทุกคนแค่ไลน์หรือว่าอินบ็อกซ์ผ่านทางตามหน้าจอนี้เลยแล้วก็ตั้งแต่วันนี้มาที่ถ่านเซนกรากราคืนนี้ครับ มีทั้งานฟังกชันดีมากสวัสดครับพวกเรา AI Project ครัตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับคุณพตันตอนนี้เราก็มีรายการซีรีส์ของเราชื่อซีรีส์หวานใจพี่ใหญ่จอมครับดูได้ที่ช่อง Work Point หรือช่องย3นะครับเวลาสามทุึ้นทุกวนศุกทุกวันศุกดูยอนหลังได้ที่ YouTube Idol Factory นะครับผมจะเป็นแบอันคัดนแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะครับ AI Project ครัุก่ผ่า เล่เขอามาได้เลยครับขอบคุณครับ